มาดูเครื่องถอดยางเรเดียลครับ ยางมอเตอร์ไซค์ ประดิษฐ์เอง อ่า ครับ ตัวนี้คือ ตัวนี้คือตัวกดยางนะครับ ใช้กด ครับกดให้มันหลุดออกจากขอบด้านบน ขอบขอบยางขอบล้อนะแล้วก็ กดให้หลุดนะครับแล้วก็ มาใส่ในนี้นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวดักล้อ ครับ แล้วก็ใช้เหล็กงัด เหล็กงัดกดนะครับ กดขึ้นเหมือนกับยางมอเตอร์ไซค์ทั่วไป แล้วก็ งัดออก งัดออกจากข้าว ก็ใช้ความพยายามนิดหนึ่ง เพราะว่าทำขึ้นเองครับก็ ฝาก เพื่อนๆช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ไม่ต้องซื้อแพงๆมีงบประมาณประมาณสักสามสี่ร้อย สองร้อยกว่าบาทเหล็กมือสอง อ่ะฝากไว้ด้วยครับ